ชาวบ้านฮือฮาพบจอมปลวกคล้ายพระพุทธรูป มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ เมื่อเวลา 08.30 น.วันที่ 30 มกราคม 2564 มีรายงานข่าวชาวบ้านพบจอมปลวกคล้ายพระพุทธรูป หลังจากที่นายคำปุนเซนปีอายุ 53 ปี แจ้งมาว่าที่ฝั่งตรงข้ามถนนซอยหนองกุงบ้านเลขที่ 155 หมู่ 7 ตำบลทรายมูล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ว่าหน้าบ้านเลขที่ดังกล่าวซึ่งเป็นของตนเองมีจอมปลวกคล้ายพระพุทธรูปขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ จอมปลวกดังกล่าวพบพื้นดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นจากพื้น 8 เซนติเมตร เหมือนฐานพระพุทธรูปทั่วไปเหมือนฐานเป็นลักษณะนั่งพนมมือทรงสวดเหมือนพระพุทธรูปทุกอย่างที่เป็นทรงขึ้นมาโดยธรรมชาติ ปราศจากการตกแต่งต่อเติมสีน้ำตาลไหม้สูง 1 ฟุตจากรากฐานนั่งบริเวณโดยรอบของเจ้าบ้านได้นำเชือกฟางสีเขียวเส้นเล็กขึงเป็นสี่เหลี่ยมกว้าง 2 เมตรกั้นไว้ และเอาร่มกางบังแดดจอมปลวกที่เป็นรูปองค์พระมีคราบแป้งฝุ่นสีขาวที่มีคนมาใช้แป้งทาหาเลขกัน ส่วนที่ด้านหน้ามีพวงมาลัยดอกดาวเรืองสีเหลืองวางอยู่พร้อมธูปเทียนปักอยู่